บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อชอบแดด และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบหกนะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของพระเจ้า ให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรัก เหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลายและทรงประทานพระองค์เองเพื่อเรา ให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า แต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณีการลามกต่างๆและการละโมบ อย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลย จะได้สมกับที่ท่านเป็นธรรมิกชน ทั้งอย่าพูดหยาบคายพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และพูดตลกหยาบโลนเกเร ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ขอให้ขอบพระคุณดีกว่า ท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณี คนลามก คนละโมบ ที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ จะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าเป็นมรดก ก็หามิได้ อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านด้วยคำพูดที่เหลวไหล เพราะการกระทำเหล่านั้นเอง พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญาแก่ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง เหตุฉะนั้นท่านอย่าคบหาสมาคมกับคนเหล่านั้นเลยเพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ด้วยว่าผลของความสว่างนั้น คือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้น ท่านจงพิสูจน์ดูว่าทำประการใดจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าเข้าส่วนกับกิจการของความมืดอันไร้ผล แต่จงเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่าเพราะว่า แม้แต่จะพูดถึงการเหล่านั้น ซึ่งพวกเขากระทำในที่ลับก็ยังเป็นที่น่าละอาย แต่เมื่อสิ่งสารพัดที่ได้แสดงเปิดเผยออกโดยความสว่าง สิ่งนั้นก็ปรากฏแจ้ง เพราะว่าทุกๆสิ่งที่ปรากฏแจ้งก็คือความสว่าง เหตุฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่านี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้น และจงฟื้นขึ้นมาจากความตาย และพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบหกนะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อชอบแดด ฉันรู้แต่ก็ยังลอง คำแนะนำบนฉลากบอกไว้ชัดเจนว่าชอบแดด สนามของเราเป็นที่ร่มเสียส่วนใหญ่ไม่เหมาะสมสำหรับต้นไม้ที่ชอบแดดแต่ฉันชอบต้นนั้นชอบสีรูปร่างของใบขนาดและกลิ่นของมัน ฉันจึงซื้อกลับบ้าน เอาลงดินและก็ดูแลอย่างดีแต่ต้นไม้ไม่มีความสุขที่บ้านของฉัน ความเอาใจใส่ดูแลของฉันไม่เพียงพอมันต้องการแสงแดดที่ฉันไม่สามารถให้ได้ฉันคิดว่าฉันจะชดเชยการขาดแสงแดดโดยดูแลเรื่องอื่นแทน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้นไม้ต้องการ คนเราก็เหมือนกัน แม้ว่าเราจะอยู่ได้ในภาวะที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะไม่สามารถเติบโตได้นอกจากความต้องการพื้นฐานด้านกายภาพแล้วเรายังมีความต้องการฝ่ายวิญญาณ ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาทดแทนได้ พระวจนะบอกว่าผู้เชื่อคือลูกของความสว่าง หมายความว่าเราจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในความสว่างที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย เพื่อที่เราจะได้จำเริญขึ้น หากเราพยายามใช้ชีวิตในความมืด เราจะไม่เกิดผลอะไรนอกจากกิจการอันไร้ผล แต่หากเรามีชีวิตอยู่ในแสงแห่งพระเยซู ผู้ทรงเป็นความสว่างของโลก เราจะเกิดผลแห่งแสงสว่างของพระองค์ซึ่งประเสริฐสัตย์ซื่อและเที่ยงตรง ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงไถ่ข้าพระองค์และประทานชีวิตใหม่ให้ ขอโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ใช้ชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ภารกิจมานาประจำวันขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกทุกท่านทั้งใกล้และไกลเข้าร่วมพบปะสังสรรค์และเสริมสร้างซึ่งกันและกันในงานมานาสัญจรจังหวัดสิงห์บุรี บรรยากาศภายในงานอบอุ่นไปด้วยพระพรและอบอวลไปด้วยความสุขที่ทางทีมงานได้จัดเตรียมและนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนพี่น้องสมาชิกทุกท่าน และร่วมรับฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์ผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันประเทศไทย งานมานาสัญจรจังหวัดสิงห์บุรีจัดที่คริสตจักรสัมพันธ์สิงห์บุรีวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม คศสองพันสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา สนใจเข้าร่วมงานติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า แล้วพบกันนะครับ มานาสัญจรจังหวัดสิงห์บุรี คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประการนะครับก็ สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันหรือต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เปิดออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ นะครับหรือเปิดออกอากาศผ่านเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้และทั้งหมดนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ลูกแห่งความสว่างดำเนินในความสว่างของพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป